بسم الله الرحمن الرحيم.
เมื่อใดก็ตามที่เรามุสลิมทุกคนนั้นประสบความสำเร็จ มีความสุข และได้รับในสิ่งที่เราปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานต่างๆมากมายเหล่านี้หนึ่งในสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือการที่เรานั้นจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราเรียกในภาษาอาหรับว่าอัชชุกูรอัชชุกูรนั้นเป็นหนึ่งในลักษณะนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นการชุกูรหรือว่าสุญูดเพื่อที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นหนึ่งในอิบาดะห์เป็นหนึ่งในสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสุญูดอัชชุกรคืออะไรสุญูดอัชชุกรหมายถึงการสุญูดครั้งหนึ่ง เมื่อเราได้รับผลสำเร็จในการงานหรือได้รับสิ่งที่พอใจได้รับข่าวดีที่ทำให้เรานั้นมีความปลื้มใจหรือเราได้ผ่านพ้นไปจากสิ่งที่เป็นอันตรายหรือภัยต่างๆมากมายอย่างเช่นเราหายป่วย ลูกหลานของเราได้เป็นคนดี ลูกหลานของเราประสบความสำเร็จหน้าที่การงานหรือคนในครอบครัวของเรา อิสลามและสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นส่งเสริมที่จะให้เรานั้นรู้จักขอบคุณโดยเฉพาะการสุญูด เพื่อที่จะ ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษบทหนึ่งจากอบีบักเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากานะอิซาอาตาฮูอัมรุนยะซุรรุฮุ คอรลิลลาฮิซาจิดาชุกรลิลลาฮิตะอาลาบันทึกโดยอบูดาวูดและติรมิซีพี่น้องครับ ในหะดีษบทนี้อบีบักเราะห์ได้กล่าวว่าแท้จริงแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติให้เราเห็นว่าเมื่อท่านนบีนั้นมีเรื่องที่ทำให้ท่านนั้นพอใจเกิดขึ้น นะครับสิ่งใดก็ตามที่ทำให้ท่านนบีนั้นมีความปลื้มปิติยินดีนะครับหรือการได้รับข่าวดีท่านนบีนั้นก็จะก้มสุญูดเป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละครับพี่น้องหนึ่งในสุนนะห์หนึ่งในลักษณะของการเป็นบ่าวที่ดีรู้จักขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องสุญูดขอบคุณต่ออัลลอฮฺหนึ่งในเครื่องหมายที่เรานั้นแสดงให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นว่าเรานั้นคือบ่าวคนหนึ่งที่รู้จักขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เราประสบความสำเร็จลูกหลานของเราครอบครัวของเราหรือหน้าที่การงานอะไรก็ตามนะครับสำเร็จการศึกษา มีชีวิตที่ดีได้รับปัจจัยยังชีพนะครับสักครั้งหนึ่งที่จะรู้จักขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะกำจัดความโอหังความยะโสของความเป็นมนุษย์ออกไปจากหัวใจของเราแล้วเราก็จะได้รับความเมตตาและอัลลอฮฺตะอาลาก็จะเพิ่มพูนริสกีให้กับเราอย่างมากมายกับบ่าวคนหนึ่งที่รู้จักขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา